สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็มาปรารกกันทั้งเรื่องกรรมประเภทหนึ่งที่ทำให้คนไม่มีลูกเพราะว่ามีคนหลายคนที่จะบอกว่าแต่งงานมาตั้งยี่สิบปีบ้างสิบปีเสร็จบ้างหาลูกไม่ได้แล้วก็มีส่วนมาก มาขอร้องขอให้มีลูกอันนี้อตมาก็จนใจเพราะว่าท่านขอผิดที่เมื่อการขอให้มีลูกต้องไปขอกับคนที่เคยมีลูกมากๆแต่ตมาชาตินี้เกิดมาไม่มีลูกกับแม่เลยเคยไม่ไม่เคยมีแม่ให้มีลูก ก็เลยไม่ทราบว่าคนที่เขามีลูกเขามีปฏิปทาแบบไหนจึงมีลูกแลวไม่สามารถจะให้ใครได้ฉะนั้นขอญอาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> ที่ท่านเคยมาขอลูกแล้วก็ผิดหวังเพราะท่านที่ไม่มีลูกกําลังจะมาขอให้มีลูกก็โปรดทราบว่าธรรมาแนี่เป็นคน,คนไร้สมรรถภาพในด้านมีลูก แม้แต่แม่ของลูกก็ยังหาไม่ได้ก็เลยไม่รู้เศร้าลูกลเขาทํากันยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของโพธิราชกุม,มารเนื้อความมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสมาัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในเพศากาลาวันแม่ชื่อเพราะเพศากาลา ไอ้กรลาเนี่ยมันอะไรเขาแปลว่ายัางไงก็ไม่ทราบไอ้วันเนี่ยเป่นป่าหมายความนี้อยู่ในป่าทรงปราบพรโพธิราชุกุม,มารให้เป็นเหตุสมบัติพระบรมโลกเกเชจึงทรงตัดเรื่องนี้ในความตอนตอนน้นมีอยู่ว่าท่านโพธิราชชุกุม,มารความจร,ริงคนนี้ทราบไปด้วยนามบรรดาญายโยมพทธบริษัท <c oughs> และท่านเพื่อนที่สวดเทมนนี้กําลังรับฟังเพราะว่าโพธิราชชูม,มานีนเป็นคนใจร้ายมาตั้งแต่ชาติก่อนและนนสายความร้ายของท่านก็ร้ายติดมาตนชาตินี้ท่นเป็นอย่างนั้นเมื่อท่านมาเป็นลูกของกษัตริย์ก็หวังจะสร้างประสาทอยู่เองให้มันสวยสุดงานตามความพอใจ เดีไย้หาช่างมาออกแบบปราสาทในเมื่อเป็นที่ชอบใจแล้วก็ไปหาช่างมาทําการก่อสร้าง <c oughs> ช่างคนนี้ก็สร้างเก่งมากสร้างแล้วดูมนว่าปราสาทหลังนี้จะลอยอยู่บนอากาศไม่ปักอยู่กับพื้นดินไม่ติดพื้นดินเห็นเป็นมหัศจรรัยรท่านโพธิราชจุกมายก็มีความรู้สึกอยากจะทราบ ว่าถ้าปราสาสตหลังนี้มันเป็นหลังเดียวในโลกจะเป็นของอัศจรรย์มากก็ไม่แน่ใจว่าในช่างคนนี้จะสร้างปราศาสตรแบบนี้มากี่หลังแล้วฉะนั้นจึงไปเรียกในช่างมาแล้วก็ถามว่าช่างปราศาสตร์ประเภทนี้เธอทํามากี่หลังแล้วหรือว่าทําหลังนี้เป็นหลังแรกในชีวิตของเธอ นายช่างก็บอกว่าประษาทประเภทที่ทําให้เห็นว่าลอยในอา,ากาศเพิ่งทําเป็นหลังแรกในชีวิตหลังนี้ไปแล้วเป็นหลังแรกท่านโพธิราชกุกมายก็ชมเป็นการให้กําลังใจแล้วให้รางวัลเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> แล้วก็บอกว่าตาบรสษัทหลังนี้แล้วเสร็จอะไราก็บอกด้วยนะความจริงไม่ใช่คิดอยากจะอยู่เร็ว ไค่อยากจะฆ่าในช่างมื่อมีความรู้สึกว่าถ้าช่างคนนี้ยังมีชีวิตอยู่เธออาจจะไปสร้างให้คนอื่นหลายๆหลังฉะนั้นบ้านของเราก็เป็นบ้านที่มีความไม่อัศจรรย์ถ้าบังเอิญมีบ้านหลังเดียวที่เราอยู่เราอยู่ชาวโลกเห็นว่าประสาทหรือบ้านของเรานี้เป็นสิ่งอัศจรรย์มากอันนี้แค่จเจ้าเดียวเด่นของตัว ก็คิดฆ่าเขาจะไม่คิดในใจว่าหนึ่งเราฆ่าช่างนี้ได้ก็ดีแต่การที่สองรือว่าตัดมือตัดเท้าของเธอเสก็ดีเธอท,ทาไม่ได้แต่การที่สามควักลูกตาเสียได้ก็ยังดีวงความว่าถ้าไม่ตายก็อย่าตัดแขนแตัดขาหรือควักลูกตาถ้าควักลูกตาแล้วตาไม่เห็นช่างก็ทำงานไม่ได้ แต่ว่าความลับมันไม่มีในโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านโพธิราชกุมารน,นี่มีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเป็นลูกเจ้าเหมือนกันรักใคร่ชอบพอกันมากเป็นคนรุ่นราวเขาเดียวกันจึงปรารบเรื่องนี้กับราชกุมารอง์นั้นราชกุมารองนั้นฟ <c oughs> ังแล้วก็ตกใจคิดว่าโพธิราชนี่ไม่น่าจะเลวซามขนาดนี้ ของดีมันไม่มีที่สุดในโลกโลกไม่หาที่สุดไม่ได้ช่างคนนี้ว่าดีอาจจะมีช่างคนอื่นดีไปกว่านี้ก็ได้วันหนึ่งเห็นปลอดคนจึงเรียกช่างมากระซิบว่าว่าบอกว่าถามว่าเวลานี้เธอทำประสาทหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังช่างก็กราบทูลให้ทราบว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ ท่านพระรุลกุมารองนั้นก็บอกว่าที่หลังจําไว้นะถ้าโพธิราชกุมารมาถามว่าประสาทหลังนี้เสร็จแล้วอย่างเธอบอกว่ายัางไม่เสร็จนะเพราะว่าถ้าบอกว่าเสร็จแล้วเมื่อไรเธอจะตายจะบอกความเป็นมาที่โพธิราชกุมารปรกกับพระองค์ทราบในช่างเมื่อทราบแล้วก็ระงับเป็นความลับ หลังจากนั้นมาเมื่อโพธิคธิราชกุม,มารมาถามก็กลับเปียนให้ทราบว่ายัางไม่เสร็จพระเจ้าค่ะส่วนใหญ่น่าเสร็จแล้วแต่ส่วนที่มีความสําคัญมากจริงๆยังไม่เสร็จถ้าส่วนนี้เสร็จประสาทนี้จะเห็นเป็นมหัศจรรย์มากขเขาจะเห็นรอยเด่นอนะอากาศจะเป็นของธรรมดาธรรมดา แต่สิ่งมหัศจรรย์เป็นนิมิตอัศจรรย์จะมียิ่งไปกว่านั้นแต่สิ่งนั้นจะไปยังไงข้าพระเจ้ายังยังไม่กราบทูลก่อนในเมื่อเสร็จแล้วพระองค์จะทรงทราบเองว่าเป็นของมหัศจรรย์ที่สุดแต่ว่าสิ่งที่จะทําทต่อไปนี้ต้นใช้ไม้มีความเบามากและก็ไม่มีแก่นเป็นไม้ที่แห้งสนิทขอพระองค์ได้ทรงโปรดสั่งให้บุคคลหามาให้ด้วยพระเจ้าค่ะ <c oughs> เป็นนั้นว่าเ็พระท่านโพธิราชก็หลงกลสงให้คนใช้ดิ่คนที่หาไม้แห้งสนิทมาแล้วก็เป็นไม้ที่มีไม่มีแกน่นมีความเบาสูง <c oughs> เอามามอบให้กับนายช่างนายช่างก็กราบทูลว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะกราบทูลให้ทราบวรปรสสาทหลังนี้เสร็จ ขอพระองค์จงอย่าให้ใครเข้ามาในที่นี้ถึงแม้แต่พระองค์เองก็เช่นเดียวกันจงอย่ามาในที่นี้เพราะว่าเข้าพระเจ้าจะต้องทําในห้องเยืยกเมียบเพราะเป็นสิ่งมาสจั์ละเอียดะอ่อนม,มากถ้ามีคนเดินผ่านไปผ่านมาปราสาทจะไหวตัวความคิดเจลางเลืนผลจะไม่เป็นไปตามนั้นเพราะหลังนี้ตั้งใจให้สร้างเป็นของมาศจ,จรั์จริงๆ เดส่งคนที่จะเข้าออกได้ก็คอยเป็นพัญญาข้าพระเจ้าองค์เดียวเป็นคนส่งอาหารท่า <c oughs> นโพธิราชกุม,มารหลงกลก็ปฏิบัติตนตามนั้นนายช่างก็เข้าไปในทำห้องห้องหนึ่งเป็นห้องรับทำนกยนต์หมายว่านกอะไรก็นกพยนกหมายว่าทําเป็นรูปนกขึ้นมา บรรจุคนนั่งได้ประมาณทักงสิบคนพร้อมทัพสัมภระพโอคนเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สั่งพัญญาว่าวันนี้กลับไปแล้วของอะไรที่มีอยู่พอจะขายได้ให้ขายให้หมดนำเงินติดตัวไว้แล้วก็วันพรุ่งนี้นำทรัพย์สมบัติคือเงินทองที่พอติดตัวไปได้ที่มีอยู่มาด้วย เอาลูกของเรามาด้วยแล้วมาเงียบๆไม่ต้องบอกใครใ่การขายบ้านขายช่องก็ไม่ต้องบอกใครว่าเรื่องอะไรเมื่อนางทำแบบนั้นแล้วในตอนเช้ากินข้าวเสร็จก็เอาลูกกระพัญญาเข้าไปนั่งในท้องในท้องนกนกพยนทรับสมบัติพอควรใส่นั้นพอไปได้ก็เข้านกพยนต์ ขึ้นขี่นกพยนต์ขับออกทางหน้าต่างบินไปไปมาผ่าพนในที่สุดในช่างคนนั้นก็ไปเป็นพระราชาในเมืองนั้นซึ่งเวลานั้นคนมันน้อยคนที่มีปัญญามากก็ไม่จะได้เป็นผู้ปกครองประเทศประเทศเล็กๆเ,เป็นนว่าเจ้าหน้าที่เห็นในช่างหนีไปเรื่องนี้ก็หมดกันไปพรทธิราชุปมณ์ก็ฆ่าเขาไม่ได้ มาในตอนหนึ่งท่านโพธิราชกุมารดำริในใจว่าเราแต่งงานมาหลายปีกับพัญญาคนนี้อาจจะมีพัญญาหลายคนก็ได้แต่ก็ไม่เคยมีลูกกับเขาต้องการอยาหาลูกเสืบอปตระกูลจึงให้นคนเมรัตนาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากพระเวทตากป่ามาหาวันนั้น แล้วก็สั่งให้คนปูผ้าขาวจากประตูวังถึงประตูกำแพงถึงประตูวังขอโทษจากประตูวังที่ประทับมาถึงกำแพงวังทางเข้ากำแพงตั้แต่หน้าประตูเข้าไปเจ็ดบ้านเลยแล้วกันเวลาที่ให้ในให้เจอคนใช้ปูผ้าขาวนึกในใจ ว่าถ้าเราจะมีลูกหญิงหรือว่าลูกชายคอยองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเดินบนวระขาวกับพระสงฆ์ถ้าเราจะไม่ได้ลูกขอพระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์จงอย่าเดินบนพระขาวเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านำพระสงฆ์มาถึงประตูกำแพงวงังก็ทรงหยุดยืนไม่ก้าวต่อไป ท่านโพธิราชกุม,มาร็รัตนาองค์สมเด็จไปจอมใจคอยเดินบนพรเขาวสมเด็จพระสัมมาทัมมติเจ้าก็ไม่เดินมองดูพระอานท์พระอนทนนั้นเป็นพระที่ฉลาดมากแค่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้าเจ้ามองหน้าก็เข้าใจจึงได้ตรัสก,กับพระเจ้าโพธิราชทุกุม,มารว่าคอยรื้อผ้าขาวออก สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าจะไม่ทรงเดินบนผ้าขาวท่านโพธิราจุกม,มัยก,ก็สั่งให้คนรื้อผ้าขาวออกมาแล้วก็รัตนาองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าให้สเสด็จไปสู่พระราชฐานเมื่อไปถึงนมัสการแล้วแล้วถา,วายอังคาดคืออาหารแกองค์สมเด็จพระปฏิพแก้วและบรรดาพระสงฆ์สาวกทั้งหมดเสร็จ ตอนที่พระพุทธเจ้าจะโมทนาท่านโพธิราชกุมารยังเข้าไปกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า <c oughs> กราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้าทรงกระคราวาพระองค์สามวาระวาระแรกขณะที่อยู่ในคันมารดาก็ถาวายบังคมไหวพระพุทธเจ้าครั้งหนึ่งอันนี้สงสัยมีกัน เวลาที่ท่านไหว้พระเจ้าในท้องนะใครจะมองเห็นแต่เข้าใจว่าโพธิราชชุม,มาณอาจจะรักชาติได้สักหนึ่งชาติจิงกาทูลองค์สมเด็จพระบรมโกนายก็น่าประร้ังที่หนึ่งไหว้พระองค์มาตั้งแต่อยู่ในท้องแ้ะครั้งที่สองเมื่อคราวเป็นรุ่นลุ่มก็แต่ไธว้มสักการอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถวายน้รมดิษารเวลานี้ครั้งหนึ่งอยากจะทราบว่าเพราะเหตุใดองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงไม่ทรงสมเด็จพระพุทธดําเนินบนพระเขาที่ข้าพระเจ้าผู้รับสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎติกาตัสแามว่าพธิราชกุม,มารแต่ถ้าคตอยากจะทราบว่าก่อนที่พระองค์ จะปูผ้าขาวให้คนให้อัตถาคตเดินขนาที่สั่งให้คนปูในคิดอะไรพ <c oughs> ห้โพธิราชจุกมานก็จัดตามความเป็นจริงว่าข้าพเจ้าคิดอย่างนี้ด้วยว่าข้าพเจ้าไม่มีบทแต่งงานมาหลายปีแล้วหาลูกกับเขาไม่ได้เกรงว่าจะไม่มีลูกสิบตะกูล จญิงตัดสินใจตั้งใจอธิษฐานว่าถ้าจะได้ลูกหญิงก็ดีจะได้ลูกชายก็ดีขอสมเด็จพระจินสีทรงสมเด็จพระพุทธดำเนินบนระขาวถ้าหักว่าจะไม่ได้ลูกขอองค์สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าจงไม่เดินบนพระขาวพระผู้มีพระพาา่าเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎีกาตัดว่าราชกุม,มาร เพราะเหตุนั้นตถาคตจึงไม่เดินบนพระขาวท่านก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไรพระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีพระพุทธฎิการว่าพระราชโอมานการที่พระองค์จะไม่มีโลกคราวนี้ก็เพราะว่าพระองค์เป็นคนมีใจร้ายทำลายความดีของสัตว์ ในสมัยก่อนเขาย่งกราบทูลขอองค์สมเด็จพระชินวรนทรงตรัสแต่ก็ต้องตรัสว่าในสมัยก่อนจากชาตินี้ก็เรียกว่าไม่ได้บอกชาติว่าชาติไหนมีคณะบุคคลคณะหนึ่งไปฆ่าสัมผภาแลรืลงสัมผภาไปในมหาสมุทร <c oughs> ทา่านก็บอกว่าไม่ค่าคนนับร้อยนี่คนเป็นร้อยร้อยนี่ต้องไม่เจ็ค่าแล้วอาจจะไปเที่ยวซ้ำเผากันเวลานั้นปรากฏมมีลมโหดดวนไอ้คำว่าลมโหดดวนนี่มันเป็นลมที่มีความแรงมากเกิดขึ้นในมหาสมุทรเรือต้านกำลังลมไม่ไหวขึ้นแรงจัดเลยก็ลมสซ้ำเผาก็แตก คนนั่งหลายต่างก็ว่ายน้ำหนีความตายแต่อย่าลืมว่ามหาสมุทรมันไม่เล็กหนีไปเท่าไรก็ตายเท่านั้นถ้าไม่พบเกาะไม่พบแก่งไม่พบอา่าไม่พบชูชีพเป็นที่อาศัยแล้วสามีพัญญาสองคนสามีคนหนึ่งพัญญาคนหนึ่งที่ไปในเรือน,นั้น ได้ไม้กระดานที่หลุดออกมาจากเรือหนึ่งแผ่นต่างคนก็ต่างเกาะปล่อยตัวให้ลอยตามกระแสขึ้นไปในที่สุดคลื่นก็ซัดคนสองคนเข้าไปใกล้กเกาะแห่งหนึ่งคนสองคนนั้นขึ้นอาศัยอยูบ่บนเกาะตามธรรมดาคนบรรดาท่านพุทธศาสน,นิกชนทุกท่านคนก็ดีสักก็ดีจะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาหาร ฉะนั้นสองคนนี้นั้นมีความหิวเกิดขึ้นหม้อไหยมันก็ไม่มีไม่ขีก็ไม่มีนี่ไม่รู้จะกินอะไรดีก็เลยมองไปมองมาเห็นนกมันมีมากบนเกาะนั้นก็ไม่มีคนไปถึงไอ้นกก็เลยไม่ค่อยยะกลัวคนคนเดินเข้าไปใกล้นกก็ทำเฉยๆเพราะไม,ม่เคยมีอันตรายจากคน เลยไม่รู้จักพยามมจุราชเธอทั้งสองก็จะเอาไข่นกเข้ามากินก่อนเพื่อเป็นการประทังความหิวกินไปกินมาหลายวันเข้าไข่นกก็หมดต่อมาเมื่อไข่นกหมดความหิวมันก็ยังไม่หมดวันต่อมาหิวมไม่ไรู้ทำยังไงก็จับลูกนกเล็กๆมากินอีกเมื่อกินลูกนกหมด มันก็ยังไม่หมดความหิวชีวิตยังมีอยู่ก็กินพ่อนกแม่นกสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ทรงตรัสว่าโพธิราชกุมารถ้าเธอไม่เว้นกรรมชั่วทั้งสามวัยวัยต้นคือไขไวัยกลางคือลูกนกวัยสุดท้ายคือพ่อนกและแม่นกฉะนั้นเธอจึงจะไม่มีโอกาสมีลูก ในวัยหนุ่มก็ดีในวัยกลางคนก็ดีในวัยแก่ก็ดีหาลูกไม่ได้แน่ชาตินี้เลาชาตินี้ทั้งชาติเธอจะต้องไม่มีลูกแต่พูดมาถึงตอนนี้ก็คิดถึงบรรดาเจ้าพุทุบริษัทเวลานี้โภชนาการและโภชนากรอน้ะก็เขาไม่ทราบคือว่าพวกที่แนะนําเรื่องการกินก็อะไรกัน ไอ้โภชนะพภชนันนั่งยมันขี้เกียจมันก็แปลว่ากินที่เป็นภาษาแขกภาษาแขกแต่มาไม่ค่อยอยากพูดเรียนเหมือนกันเพราะเป็นคนไทยเราพูดกับภาษาไทยดีกว่าแล้วพูดที่กรรมการการกินไม่จะแนะนําอาหารอย่างนั้นดีเนื้อสัตว์ประเภทนี้ดีผักะนั้นดีไข่ดีล่อกันยีปาทะ ตอนนี้แนะนำไข่กันมากไข่ก็ถูกกว่าอาหารอย่างอื่นก็เลยสงสัยว่าคนกินไข่สมัยนี้เกิดไปชาติหน้าสมัยที่เป็นนมเป็นสาวคงไม่มีลูกเพราะโพธิราชโมานุเจ้าสนัดว่าถ้าเธอเว้นไม่กินไข่เธอก็จะมีลูกว่ายังเป็นนมเป็นสาวพระธมะวัยแต่ว่าเธอกินไข่ แต่ว่าเธอเว้นไม่กินลูกนกเธอก็จะมีลูกในวัยกลางคนถ้าเธอกินทั้งไข่กินทั้งลูกนกไม่กินพ่อนกไม่นกเธอก็จะมีลูกมาวัยแก่แต่ว่านี่เธอกินหมดทั้งสามวัยเป็นนว่าชาตินี้ทั้งชาติเธอจะหาลูกไม่ได้นี่ก็บรนดาญาโยงพุทธบริษัทหลายที่หาลูกไม่พบ ทำยังไงยังไงก็ควานหาลูกไปได้โปรดทราบว่ากรรมของท่านกับกรรมของโพธิราชกุมารจะมีสภาพคล้ายคลึงกันแต่เวลานี้คนกินไข่มากต่อไปคนหนุ่มคนสาวไม่มีลูกสบายมากถ้ายังไม่ถึงวัยกลางคนไม่ต้องห่วงว่าจะมีลูกไม่ต้องใช้ยาคุมกำเนิดไม่แจ้งตั้งใช้ถุงไม่ต้องผูกไม่มีลูกแน่ พ่อได้กินไข่ดะถ้าใครกินลูกนกลูกไก่ลูก,ก,ลลกเป็ดบ้างก็เพิ่งทราบราว่าวัยกลางคนไม่มีลูกอีกใครกินพ่อนกแม่นกพ่อเป็ดพ่อไก่แม่เป็ดแม่แมแมไก่บ้างเกิดไปชาติหน้าตอนวัยแก่ก็ยังไม่มีลูกสบายมากอุดตังคีเวพระพุทธเจ้าสรงตรัสพระวองลูกโกคอ ถ้าเราไม่มีลูกเราก็มีความสุขไม่ต้องหนักใจการมีลูกดีหรือไม่ดีก็ต้องตอบว่าสุดแล้วแต่กฎขงกรรมถ้าลูกมาจากเทวด,ดาและลูกมาจากพรหมแล้วพ่อกับแม่มาจากเทวด,ดาและมาจากพรหมก็พูดกันรู้เรื่อง เป็นนั้นว่ามีลูกถ้าไมย่ามีทุกข์จากการเลี้ยงดูให้การศาึกษาให้การแนะนำจับจ่ายใช้สินมากขึ้นแต่ก็มีความสุขเพราะลูกดีแต่ทั้งนี้ก็ต้องพ่อดีแม่ดีเพราะพ่อกับแม่มาจากเทวดาทรานผมถ้าลูกมาจากอบายภูมิก็ต้องน้ำตาตกตลอดชาติ เอาดีไม่ได้แก้ไขไม่ได้เพราะพวกสัตว์นรกเป็นคนที่ไม่มีเหตุไม่มีผลเขาไม่มีความดีพอที่จะส่งความดีไ่ได้สิ่งใดที่คนดีเข้าใจว่าดีสิ่งนั้นพวกนี้เห็นว่าไม่ดีแล้วสิ่งใดที่ชาวโลกเห็นว่าเลวเป็นการเบียดเบียนซึ่งก,กันและกันพวกนี้จะมีความเข้าใจว่าดี นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการมีลูกจะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่กฎของกรรมแลืคนเราจะมีลูกแล้วไม่มีลกูกที่สงสัยกันมากว่าทำไมจึงไม่มีลกูกแต่ความจริงข้อคู่ตัวพววเมียและพนที่เป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่ได้ขาดคุณสมบัติที่จะสร้างลูกให้เกิด แ้าสมรรถภาพก็ดีอาจจะดีกว่าคนที่มีลูกมากสิอีกแต่ก็ไม่สามารถจะสร้างลูกทำไมเกิดขึ้นมาได้ท่านจึงมีความแปลกใจว่าทําไมจึงไม่มีลูกก็โปรดทราบตามเรื่องนี้มองดูเวลาก็ใกล้จะจบตอนนิทานกันไปท่านหลายคงจะจำได้ว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรผู้ก่อพระศาสนาพุทธ เวลานี้ร่างกายของพระองค์ก็พังแล้วพระองค์เองก็ปล่อยพะนิพานการปานิพานไม่ได้ร่างกายไปด้วยเอาความดีเกาะอาทิตสมาในกายไปท่านโพธิราชกุม,มารก็ดีพระสงฆ์ท่านหลายเวลานั่นก็ดีเวลานี้ไม่เหลือถ้าท่านบุกฟังท่านคิดว่าร่างกายของท่านจะอยู่ตลอดการตลอดสมัยไหมถ้าคิดอย่างนั้นพลาดท่ามาก จงคิดว่ายังไงไงเราก็ต้องตายความตายอาจจะมาถึงเราในวันนี้คิดไว้เสมอตายคราวนี้เราไม่ยอมไปอบายภูมิที่เราจะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญาเพื่อความมั่นคงของความเคารพและจะทรงศินให้บริสุทธิ์คารวะโดยเพาะอย่างเยี่งอย่างต่ำก็สินห้า สมณนเนนสินสิบพระสิน 7, าาสองร้อยี่บเจ็ดแคว่าจะสินแปดได้ก็ดีพระเร่องของท่านแค่สินห้าก็พอในกําลังใจคิดว่าถ้าตายเมื่อไรขึ้นชีอว่าการเกิดเป็นน์ก็ดีเป็นเทวดาก็ด,เด,กดีเป็นพรมก็ดีเป็นแดนเต็มไรื่ความทุกข์เราไม่ต้องการสามแดนนี้จุดที่เราต้องการจุดเดียวคือนิพพานในกําลังใจของทุกท่านทรงอย่างนี้แล้วก็จะตัดบาปอกุศลเก่าๆทั้งหมด ส่วนที่เหลือคือเหลือดโดยบุญกุศลจะนำตนไปสู่สุคติอย่างต่ำสวรรค์อย่างกลางรูมโลกจิตสะอาดที่สุดไปนิพานกันแน่ชาตินี้เมื่อเวลาบอกหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวรรัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลขวัญดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟังจงหลับฝินฝันดีด้วยกันทุกคนสวรรัสดี